คนเขาเขาก็เล่ากันในสมัยก่อนว่าลิเกในสมัยนั้นเนี่ยแถวบางกะพ้อมเนี่ยเวลาเข้าฉากรบกันเนี่ยเขาฟันกันจริงจังเลยนะฟันกันแล้วแบบถ้าโดนดาบเข้าไปจริงๆเนี่ยเลือดสาดในหน้าเวทีเนี่ยเดี๋ยวเข้ามาหลังโรงแล้วเนี่ยเขาจะมีผ้ายันหลวงพ่อเนี่ยแปะแล้วแผลมันจะสมานหายเลย ความเชื่อเป็นจุดกำเนิดแห่งศรัทธา และความศรัทธาก่อกำเนิดสรรพสิ่ง อรุณเทพบุตรเนี่ยก็เป็นเทพที่เป็นผู้บังคับม้าของพระอาทิตย์เป็นเรียกว่าเป็นหนึ่งในเทพเจ้าของศาสนาฮินดูก็ถ้าเรามองเวลาที่พระอาทิตย์จะขึ้นเนี่ยก็จะมีแสงสีแดงเกิดขึ้นมา เขาก็เห็นว่าแสงสีแดงเนี่ยเขาเปรียบตัวแทนก็คือเป็น อรุณเทพบุตรจริงๆแล้วก็เป็นเป็นลูกชายของนักปราชญ์พระเวทคนหนึ่งชื่อกัสยปะที่เกิดกับนางวินตาและถ้าไล่ไปตามประวัติตำนานจริงๆเขาเป็นพี่ชายของพญาครุฑแต่ว่าตอนนี้ก็มีหน้าที่มาบังคับราชรถ ให้กับพระอาทิตย์ถ้าตามภาพจริงในตำนานเนี่ยอรุณเทพบุตรมีตัวอยู่ครึ่งตัวตำนานในการกำเนิดนี่ก็คือว่าเกิดก่อนกำหนดหน่อยหนึ่งก็คือคนที่เป็นแม่เนี่ยไปทุบไข่ ก่อนที่ไข่มันจะฟักเองเนี่ยก็เลยได้มาแค่ครึ่งตัวก็คือนั่งอยู่บนรถม้าแล้วก็ปกติจะถือแผ่นหางนกยูงสองข้าง แล้วก็บังคับม้าศึกไปเนี่ยเอ่อก็เป็นเทพคนหนึ่งที่มีเขาเรียกว่ามีฤทธิ์เยอะฤทธีเยอะก็เรียกว่าอยู่ในแวดวงของทางศาสนาพราหมณ์ก็นับถือว่าเป็นคนที่เก่งคนหนึ่งก็มีที่มาอยู่ประดับตามอาคารหรือตามวัดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่ว่าเขาเชื่อว่าเป็นเขาเรียกว่าแสงแรกแห่งความความเจิดจ้าของของโลกแหละ ก็คือเวลาที่พระอาทิตย์จะขึ้นและแสงนี่จะขึ้นมาเรืองรองเนี่ยก็มีคนคาดเดากันนักประวัติศาสตร์คาดเดาว่าที่ไปไว้ตรงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ยก็เพื่อเป็นการแสดงเห็นว่ามันได้เกิดปรากฏการณ์ใหม่แล้วมีประชาธิปไตยแล้วก็เป็นฟ้าใหม่แล้วอะไรเงี้ยนะคือเกิดความสว่างขึ้นแก่แผ่นดินแล้วอะไรเงี้ยทำนองนั้นในโบสถ์ก็จะเห็นเยอะหน่อยก็เป็นเป็นเทพเทพหนึ่ง แต่ว่าก็มีคนกล่าวถึงน้อยมากรู้จักน้อยรู้จักกันน้อยมากเท่าที่เห็นเนี่ยก็จะมีมีหลายหลวงพ่อที่นำมาใช้ทำเนี่ย แต่ว่าที่ดังที่สุดก็คือหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมถ้าพูดถึงท่านเนี่ยส่วนใหญ่คนจะรู้ว่าท่านโด่งดังเรื่องของแบบเหนียวคงกระพันเหรียญท่านแต่ละเหรียญก็เชื่อขนมกินได้ว่าแมลงวันไม่ได้แอมเลือดแล้วคนก็จะนำไปใช้ในเชิงนั้นหมดเชิงนักเลง แล้วก็ได้รับการคุ้มครองป้องกันจากสิ่งอันตราย ถึงขนาดว่า สมัยก่อนวัดบางกะพ้อมนี่ก็จะมีงานวัดมีอะไรต่างๆเนี่ย และเป็นช่วงสงคราม แล้วพอมันมีไฟมีพลุมีอะไรต่างข้าศึกเวลาบินมามันก็ไม่รู้มันก็เป็นเมืองตรงนั้นมันก็ทิ้งระเบิดใส่แต่ว่าระเบิดที่ตกมาตรงนั้นน่ะจะตกไปในท้องร่องแล้วก็ไม่ระเบิดมีสองลูกนะแถววัดบางกะพ้อม ซึ่งหลวงพ่อท่านนั่งอยู่บนกุฏิแล้วท่านก็เสกคาถาให้ ซึ่งหลวงพ่อนี่จะเป็นผู้ที่มีฌานที่จะเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า ท่านจะเห็นภาพที่มันสิ่งที่เกิดขึ้นมีอยู่ครั้งหนึ่งพระธุดงค์เนี่ยจากวัดบางกะพ้อมเนี่ยไปไปธุดงค์กันแล้วก็ท่านก็เสกคาถาให้พรให้เสร็จเรียบร้อยแล้วชาวบ้านบอกท่านนั่งนั่งอยู่ท่านก็มองแล้วก็ท่านก็เสกคาถาแล้วก็ตบพื้นดังๆ สี่ห้าครั้งแล้วลูกศิษย์ก็ถามว่าหลวงพ่อทำอะไรครับหลวงพ่อบอกว่าพระธุดงค์ที่ไปเดินป่ากันอยู่นะเจอควายป่าหลวงพ่อตบไล่ให้แล้วไม่งั้นพวกนี้โดนควายรบกวนแน่พอพระธุดงค์พวกนั้นกลับมาเนี่ยชาวบ้านก็ไปถามเขาก็มาเล่าให้ฟังว่าเออเดินป่ากันอยู่ตอนปักกลดเนี่ยมันมีฝูงควายป่ามาเยอะมากเลยแล้วก็ได้ยินเสียงดังแบบเปี้ยงเปี้ยงหลายๆครั้งเนี่ย แล้วควายมันตกใจก็วิ่งไปคนละทิศละทาง ก็เลยรอดพ้นมาได้ก็เลยรู้ว่าเออหลวงพ่อท่านมองเห็นภาพ และท่านก็ได้ช่วยลูกศิษย์ไว้ นั้นประสบการณ์ในการใช้เหรียญพวกนี้ก็จะเป็นเรื่องของคนโดนตีรันฟันแทงไม่เข้า นะอุบัติเหตุอุบัติเหตุนี่รอดพ้น คนที่จะไปเครื่องบินแล้ว พลาดไปไม่ทันเครื่องบินตกอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบเหตุการณ์พวกนี้ค่อนข้างเยอะรอดพ้นจากอุบัติเหตุทั้งหลายส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของหนังเหนียวคงกระพันส่วนเรื่องเมตตามหานิยมนั้นไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วเพราะหลวงพ่อท่านก็เก่งเรื่องนี้อยู่แล้วสมัยก่อนเนี่ยจริงๆก็ท่านหลวงพ่อคงเนี่ยมีเหรียญของท่านหลายหลายอย่างมากที่ออกมาเป็นเหรียญรูปเหมือนท่านเหรียญป่าตาล นะแต่ว่าที่คน แถวพื้นที่บางกะพ้อมหวงแหนสุดเนี่ยก็คือ เหรียญอรุณเทพบุตรซึ่งเป็นเหรียญหล่อโบราณที่ท่านทำตั้งแต่ครั้งแรกเลย ประมาณปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ ซึ่งตอนนั้นก็จะมีขุนนางที่เขามาขอทำก็คือขุนอัมพวันนุวัฒน์เขตเนี่ยในช่วงนั้นมีการหล่อพระประธานที่วัดบางกะพ้อม แล้วก็จะมีเศษทองเศษทองเหลืองเนี่ยเหลืออยู่ ก็ได้ขอเนี่ยหลวงพ่อเนี่ยนำเศษทองเหลืองเนี่ยมาหล่อเป็นเหรียญโบราณนี้ ก็จะเห็นว่าทรงเหรียญก็จะเป็นเหรียญที่ไม่ได้มีความวิจิตรพิสดารสวยงามนักเพราะเป็นฝีมือช่างชาวบ้านแกะแบบแล้วก็หล่อขึ้นมาง่ายๆในแบบสมัยโบราณภาพก็จะเป็นเป็นเทวดานั่งตรงกลางแล้วมีเทวดา สองคนถือนกหางนกยูงอยู่ข้างๆซึ่งก็เป็นการทำแบบง่ายๆนะไม่ได้ไม่ได้วิจิตรพิสดารอะไรหลังเรียบบางเหรียญก็จะมีจานรอยจานให้ที่หลวงพ่อจานเพิ่มให้เหรียญนี้ตอนนี้เนี่ยราคาที่เขาเล่นหากันในตลาดเนี่ยก็เป็นหลักแสนแล้วก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆจากเมื่อก่อนเขาว่า หลักไม่กี่ตังค์ที่ออกมาจากวัดเพราะชุดแรกคือแจกจ่ายออกมา แล้วก็มีการเปลี่ยนมือบ้างอะไรบ้างก็ค่อยๆราคาค่อยๆขยับมาว่าส่วนใหญ่เนี่ยท่านจะให้ไปกับพวกศิลปินเป็นลิเกเป็นอะไรทั้งหลายเนี่ยท่านก็บอกว่าพวกนี้ต้องมีก็เรียกว่าเสกเมตตามหาเสน่ห์ให้คนดูจะได้มาชื่นชอบเขา แล้วก็มันมักจะเจ้าชู้แต่มันสู้เขาไม่ค่อยได้ ก็เลยต้องลงคาถาไว้ให้กันปืนกันมีดพวกนี้เอาไว้คุ้มครองตัว ดังนั้นพวกนี้ก็จะมาขอไป ติดตัวเยอะหน่อยคนเขาเขาก็เล่ากันในสมัยก่อนว่า ลิเกในสมัยนั้นเนี่ยแถวบางกะพ้อมเนี่ย เวลาเข้าฉากรบกันเนี่ย เขาฟันกันจริงจังเลยนะฟันกันแล้วแบบถ้าโดนดาบเข้าไปจริงๆเนี่ยเลือดสาดในหน้าเวทีเนี่ยเดี๋ยวเข้ามาหลังโรงแล้วเนี่ยเขาจะมีผ้ายันหลวงพ่อเนี่ยแปะ แล้วแผลมันจะสมานหายเลย นั้นตอนหลังพวกนี้ก็เลยจะแบบค่อนข้างจะโด่งดังเป็นลิเกที่โด่งดังคือเหรียญเนี่ยหลวงพ่อท่านสร้างปกติก็มีเรื่องของคงกระพันเรื่องเมตตามหานิยมต่างๆแล้ว แล้วท่านเสกด้วยคาถาอุณหิสวิชัย ซึ่งคาถาเนี่ย เป็นคาถาที่เขาเรียกว่าป้องกันการตายก่อนกำหนดป้องกันกรรมตัดรอนแล้วถ้าสวดต่อเนื่องทุกวันเนี่ยจะสามารถต่ออายุคนได้ก็นอกจากให้ความเมตตาสูงแล้วเนี่ยมันเป็นเหรียญที่เรียกว่าปกป้องคุ้มครองต่ออายุให้คนนะเพราะท่านใส่คาถานี้เข้าไปด้วยถึงได้เป็นความหวงแหนของคนแถวบางกะพร้อมมากโอ้โหเหรียญนี้หายากมากเก็บกันอย่างสุดยอดเพราะว่าคาถาที่ท่านลงไว้เนี่ยมันครอบจักรวาล อัตถิอุณหิสสวิชโยธัมโมโลเกอนุตตโร สัพพสัตตะหิตถายะ ตังตวังคันหิเทวเต ปริวัชเชราชทันเท อมนุเสหิปาวเก พยัคเคนาเควิเสภูเต อากาละมรเนนะวา สัพพสมามรณามุตโตทเปตวากาละมาริตัง ตัสเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสทาสุทธสีลัง สมาทายะธัมมังสุจริตังจเรตัสเสวะ อานุภาเวนะโหตุ เทโวสุขีสทา ลิขิตังจินติตังปูชังธารนัง วาจนังครุงปเรสังเทสนังสุตวาตัสสะ อายุปวัฏฐตีติ และนี่ก็คือเรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์พุทธคุณสิ่งที่เราเคารพบูชากันมาช้านานแล้วก็ถ้าท่านใดฟังแล้วชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ